ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ค่ะสวัสดีค่ะเอพรทิพย์นะคะ โลกร้อนเกิดจากอะไรเหรอคะก็เกิดจากพวกเรานี่แหละค่ะพวกเราก็ใช้น้ำใช้ไฟนะคะแล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าสาเหตุก็มาจากหลายๆอย่างนะคะหลายๆองค์ประกอบด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็เหมือนกับธรรมชาติก็จะเอาคืนเราบ้างอะเนาะเราไปทำธรรมชาติเขาธรรมชาติเขาก็จะทำกับเรากลับคืนมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ๋ว่าเชื่อว่าถ้าเรานะคะเริ่มต้นที่ตัวเราเองนะคะช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนมันก็จะทำให้แบบโลกแบบว่าหายร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิกฤตต่างๆก็จะดีขึ้นด้วย
สวัสดีครับมาพบกันในช่วงของพลังพิทักษ์โลกอีกเช่นเคยนะครับเป็นช่วงดีๆที่ส่งเสริมให้คนทุกคนนั้นหันกลับมาลดโลกร้อนอนุรักษ์พลังงานแล้วก็พิทักษ์สิ่งแวดล้อมครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งเยาวชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อมที่เดินทางมาจากต่างประเทศมาร่วมรายการกับเราครับไปพบกับเขาเลยครับ ชื่อน้องอะไรครับ
เจนนิสครับ
นะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็น้องเดนิสนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการลดโลกร้อนจะอยู่ที่ไหนนั้นตามผมมาเลยครับไปเลยครับน้องเดนิสครับ แล้วนะครับด้านหลังผมนี้นะครับก็คืออีกหนึ่งชุมชนนะครับดีๆในการลดโลกร้อนแล้วก็พิทักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นก็คือชุมชนวังเย็นนะครับที่บ้านเนินกฐินจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์ลดโลกร้อนนั่นก็คือ ไม้กวาดจากดอกหญ้าธรรมชาติครับเราไปพบกันเลยดีกว่าครับไปครับน้องเดนิส สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับแม่ท่ามกลางความอบอุ่นนะครับที่อยู่ในกลุ่มของชุมชนแห่งนี้นะครับที่มีแนวคิดในการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเรามาถามแนวคิดกันเลยดีกว่าว่าคิดทำผลิตภัณฑ์ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยมีแนวคิดยังไงมีแนวคิดยังไงครับคุณป้าครับ
ก็ป้าเห็นมันขึ้นอยู่ตามป่าก็ลองเก็บเอามาทำใช้ดู
อืมครับแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็เห็นมันดีก็พอขายได้ ก็เอามาทำขายกัน
อ๋อ ครับผมถือว่าเป็นแนวคิดดีๆมากเลยนะครับเดนิส ยูมีอะไรจะถามเขาไหมครับ อ่ะ
Diese Sache kann helfen in der Welt.
อ๋อน้องก็ถามว่า สิ่งของเหล่านี้เนี่ยมันช่วยในการลดโลกร้อนได้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อลดได้หลายอย่างครับคือเราทำมาจากธรรมชาติ พอมาทำไม้กวาดนี่มันไม่ต้องใช้พลาสติกเวลาพลาสติกเนี่ยเรามาทำแล้วมาเผาแล้วมันจะเป็นเกิดพิษ
อืม ครับ
กับชุมชน
ท่านผู้ใหญ่ครับนิดหนึ่งครับในเรื่องของการตลาดการค้าขายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องเกี่ยวกับ ไม้กวาดดอกหญ้าครับ
อ๋อตอนนี้กำลังการตลาดนี่กำลังไปได้ดีครับแต่เวลานี้กำลังขาดวัตถุดิบ
ครับ อืม
เนื่องจากวัตถุดิบธรรมชาติเนี่ยจะเป็นไม่มีทั้งปี
ครับ
จะมีเป็นฤดูกาล
ในอนาคตเนี่ยคาดว่าจะมีการทำผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการลดโลกร้อนออกมาอีกไหมครับ
อ๋อมีครับมีแนวคิดของประธานกลุ่มของเราครับ
ครับ ครับผมนะครับผมก็มารอฟังสิ่งดีๆนะครับจากชุมชนบ้านกฐินแห่งนี้นะครับว่าจะเป็นชุมชนพิทักษ์โลกอย่างไรบ้างตอนนี้ผมว่าเราไปดูวิธีการทำไม้กวาดดอกหญ้ากันก่อนเลยดีกว่าครับไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือผลสำเร็จนะครับของอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในการลดโลกร้อนนั่นก็คือไม้กวาดจากดอกหญ้าในธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้เลยนะครับจริงไหมครับคุณยายครับ ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางชุมชนที่เป็นอีกหนึ่งพลังพิทักษ์โลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาตเชิญชวนทุกๆท่านณที่นี้นะครับมาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับพลังพิทักษ์โลก
ค่ะเรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะคะ